ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะครับผมที่นี่เข้ามาหอดแล้วอำเภออำเภอปะคำนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องตอนนี้กะเข้ามาจากกรุงเทพเวทีเขากับตังซานิดนึงนะพี่น้องเด้อนะครับผมหมอลำกับกำลังตั้งเวทีตั้งกันเองเลยนะครับผมทีมงานแสงทองฟินแลนด์กำลังตั้งเวทีนะพี่น้องเด้อกำลังตั้งเวทีมาลงปงเปงกับตากชุดพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกก็ได้ตากชุดนะครับผมเมื่อคืนนี้ฝนตกก็ได้ตากชุด น้องน้ำนุช
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำโปสเตอร์ออดิชั่นไงคะ
อ๋อน้ำตาลออดิชั่นใหม่นะเนี่ยเพราะเขาจะไล่ออกก่อนแล้วค่อยออดิชั่นใหม่ให้ผ่านนะคือไม่ได้เข้านะเออเออเอ้าที่งานเราอยู่ใส่เบิร์ดก็มีซีดีบ่อืมนอนอยู่ร่มไม้ใครนอนอยู่นู่นใช่เออเมื่อคืนพานอนใส่
ส่วนหมอท่อลงเขาว่าเดี๋ยวบอกท้ายคลิปใกล้คลิป
นอนในรถเดี๋ยว
นอนเปิดห้อง
โอ้
เดี๋ยวให้อะไรเปิดห้อง
บอก
ห้อง
เขาเปิดห้องนอนเลยเมื่อคืนนี้
ใช่
เลิศกี่ห้องอ่ะ
เย็นหมดตื่นนะหมดตื่นมาปึงโทรศัพท์มันนอนอยู่นี่ล่ะ
เปิดหาห้องค่ะ
เดี๋ยวแพ้แล้วทางว่าบ่อยเปิดห้อง
แต่สร้างว่าพักกันนอนแต่จะไม่รถเนาะ
ว้า
อาชีพเก่าไว้ล่ะตะกี้ตะกี้แห่งตะกี้แห่งท่องคนกันนี่เนาะ
อันน้องแม่นว่าเกรงใจว่าซั่นก็เลยเปิดซ้ำที่แรกว่าสิมานอนห้องใหม่
เออตากชุดพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับผมเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องก็สิมีชุดเปียกแน่บ่เปียกแน่แต่ว่าก็สิเปียกเป็นส่วนหลายก็ต้องตากแห้งไว้พึ่งแดดไว้แต่ว่าแดดก็บ่มีดอกพี่น้องพึ่งใส่อากาศไว้ซื่อหมอลำก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายเข้าใจบ่การตั้งเวทีไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันใหญ่เวทีมันใหญ่ขนาดใหญ่เออกำลังตั้งพี่น้องกำลังตั้งเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูทีมงานแดนเซอร์บางส่วนก็นอนใต้ร่มไม้บางส่วนก็อยู่ในเต็นท์นะครับพี่น้องตากสุดตากเอ่ยพี่น้องอันนี้ก็เป็นหมองอยู่ยิงซี่ถ้ากันนอนไผ่มุมไผ่มุมมันนอนมุมใครมุมมันมุมไหนที่ว่ามันเย็นดีก็นอนมุมนั้นพี่น้อง นอนเป็นคู่รักคู่รักเลยอ่ะอันนี้สามสามคู่รักบอก
อันนี้สามคน
อ๋อ
รอเวทีตั้งเสร็จค่ะ ว่าจะไปยกตู่ซอยเพิ่นดู
อ๋อ
คือว่าฝาก
ทำไมไม่ถอดถุงน่องคนนี้
อุ้ย จุ่มเนาะ เอาไว้กันแมงวี
กันแมงวี คู่เตือกินนี่แหละเห็นหน้าคู่เตือที่ได้กินข้าวทุกที่
บอสมัน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ากินอะไรจ้าสวัสดีจ้า แล้วยังกินอ่ะ
เห็นเห็นบอลกินนี่แหละสดกินอยากแล้วชวนมาอยู่เหมือน
โอ
พอ้ยายพรเบิ่งอันไลฟ์สดบัดกินอันตำบักหุ่ง
อร่อยมากลาบ ลาบผมอ่ะมันนี่มันอยู่ตรงนี้โรงแรมอะไรนี่ใกล้ๆนี่ มันอยู่หลังโรงแรมเลย กินผู้เดียวพร้อมดิ
บ่เด้ไปกินบ่ได้
นั่งกินผู้เดียวพร้อม
นึกว่า นึกว่ามากินอยู่ไกลได้เนาะ ครับตรงนี้มันบอกว่าถามเขา
ของผมก็อยู่ในพวกประมาณ
หัวหน้ากินหัวหน้ากินแต่แต่แซ่บแต่เนาะ
สิบกว่าโลป่ะ สิบกว่าโลนี่แหละ
อยู่อัน
จากมันอยู่บ้านใดบ่ฮู้ แต่ว่าโรงแรมใหม่ๆโรงแรมมันใหม่อยู่
ค่ะ
ตอนนี้กำลัง
มาถึงกี่โมงอ่ะเมื่อคืน
มาถึงเก้าโมง
อ๋อแล้วนอนไหน
จอดนอน
นอนอยู่อั่น เมื่อคืนนี่อ่อนออกจากหันมามาจอดนอนอยู่ปั๊มฮอดหกโมงเช้า บัดนี้ก็ได้มาต่อแล้วก็ไปนอนอยู่อันสบายดีรีสอร์ทอยู่แถวปะค่ำนี่แหละค่ะอยู่
โอ้
อยู่ข้างใน
ในปะค่ำ
ผมนอนผมมานอนโรงแรมนั้นโรงแรมอะไร อารมณ์ดีโรงแรม
โอ้
อารมณ์ดีบ่เหรอเป็นบ่คุณแต่เกินบ่
แม่นค่ะที่ที่อันเห็นแน่นนานิงเราพูดนอนอยู่เดียวกัน
อืมอืมอืมอารมณ์ดีเหรออารมณ์
แถวนี้ แถวนี้เขา
แถวนี้ใกล้บ้านใกล้บ้านพี่หมีไหมเนี่ย
โรงแรมใหม่
บ่ค่ะจากจากนี้แม่นค่ะ
คนละฝั่งคนละฝั่งบ่
แต่ว่าแต่ว่าส้นส้นบุรีรัมย์ปีเมื่อกี้สองสามปีเมื่อกี้
จากนี้ไปบ้านเป็นร้อยโลเลย
แต่ผมเคยมาเล่นวัดนี้นะปีเมื่อกี้ มาเล่นวัดนี้
โรงแรมขึ้นไม่หลายวันเพราะว่าเขารองรับโมโตจีพีกันนั่นเที่ยว
ก็เลยมาได้สอยพระพุทธอ่อนพุทธองค์พุทธองค์นี่แหละจำได้อยู่ปีนึง สองปีเดี๋ยวบอกปีนึง นี่แหละพี่น้อง
มันขึ้นมาบ่อยขนาดว่า ท่านรถสุดอ่ะ พี่พี่มันเบอร์พี่มันเบอร์สภาพนะ
มันมองไม่เห็นตัวนี้
ครับมันเบอร์เบอร์ได้จะได้ต้องติดที่หนาไหมล่ะข้างทางย่าต้องว่าข้าง
อืม ไม่เดี๋ยว เขาจะให้พาไปขับรถคันอื่นแล้ว รถรถอันนี้เขาไม่ได้ชาร์จแล้วมันขนไม่ไหวแล้วรถเนี่ย เขาจะให้พาไปขับรถบัส
ผมเดือครับ
เอาบ่
อ่าฮะ
เอาเดี๋ยวเขาให้ไปขับแป๊บเดียวนี่ปิดวงเขาไปขับแป๊บเดียว ลุงทีแล้วจะขับหกล้อไง อืม
โอ้ต้องให้ผู้ใจดี
พี่หมีกับพี่หมีกับพี่หมีก็นั่งหน้าคู่กับพี่พร คุมเด็กน้อยใครไม่ขึ้นใครขึ้นช้าก็ด่าเลย เขามิเขามาเตียงเมื่อคืนเนี้ย
ขามันเลี้ยวว่ามึงหมดเลย
รอ ยิงแพ้นะ เอาสาวปารมีมาเนี่ย ปารมีไม่ต้องทำมาเนี่ย พาไปเบิ่งอีกอีกมุมหนึ่งอีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งก็นอนอยู่หม่องนี่ อีกจุ่มหนึ่งก็จะนอนอยู่หม่องหนทาง กำลังนอนแสบเลย ป๊าดเมเมรีบตะยัน
นอนเฮ็ดเอ็ดเป็ดปูดปูด
นี่ครับแข่งแล้ว
น้ำลายไหลดิ ก็จะนอนกันแบบนี้นะครับ น้องแคมปัส
หลับจริงจัง
น้องกรอบอุ้ยอาบน้ำยังนี่
แล้ว
เป็นชุดเดิมปะ
คนละชุดนะครับ
คนละชุด
อ่ะเจ็ดคน
อะไร
นอน
ห้องหนึ่งบ่
แบบว่าฟรีสไตล์สบายดีบ้านเราอะ
แต่ก็เย็นดีเนาะใช่ไหมแอร์
เย็นดีค่ะแอร์เย็นดี
แต่ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่าฝนตกสวดแบบแรง
เมื่อเช้านี่ก็ฝนตกขอบพระคุณบอลนะคะ ที่แบบว่าเปิดรีสอร์ทในทีมงานพี่น้องมาหอดงานแต่แปดโมงบอลว่าหารีสอร์ทนอนก่อนเลยเด้อว่าสัน
เอาฉันกินส้มตำอยู่หน้าหน้าปั่นโรงแรมไม่มีใครมากินกับฉันเลย
อุ้ยบอสขาน็อกก็คือแบบว่านอนตั้งแต่กรุงเทพจนถึงบุรีรัมย์เลย
ฉันไล่สดอยู่ ไม่ก็ตอนบ่ายสองเม
หลับนอกกันแล้วเขาก็ตื่นพากันอาบน้ำไม่ใช่แม่ลีแห้งว่าสิลูกออกมาสี่โมง
เจ วินเนอร์
อันนี้พูดเล่นเนาะบอสกินข้าว
ไอ้หนุ่มทอมขายปลาเผาได้ไหม
พ่อวินเนอร์ทักมาหาอยู่ว่าจะเอาพี่สาววินเนอร์มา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 
โอ้เท่าเลย
ออดิชั่น
อายุไม่ถึง
อายุเกิน
อายุเกิน
ก็เลยบอกว่าอายุเกินก็เลยบอกเพราะว่าอายุเกินอันว่าอันบริรับด้วยจ้าก็เลยว่าอายุมันเกินไม่บอกว่าอยากมาอยู่แต่ว่าอายุเพิ่นเกินไงเพิ่นยี่สิบเจ็ดเป็นบ่
แม่น
อืม เกินแล้ว อำเภอประคำพี่น้องมองนี่เขาเคยมา แต่ในว่าเตือนอะไรใช่ไหมมองนี่แต่ได้ว่าที่เขาเขาไปเอาพระผู้ละผู้ละองค์ผู้ละองค์นะ
อ๋อวัดนั่นบ่
ใช่วัดนั้นน่ะ ที่เป็นพระแบบว่าที่มันยืดได้น่ะ
อ่า
วัดนั้นลมแรงๆอ่ะวันที่เราเรียนลมแรงๆแล้วคนเยอะด้วย
จำจำได้อยู่จำได้อยู่
พวกเซตเก่ามากับเซตเก่านะ คือสิบอได้มากงง วัดแต่ห้างโค้งอ่ะแหม อันนี้อันนี้เริ่มตั้งนานแล้วบ่นี่
แม่นค่ะ
บ่คือตอนมื้อเนาะมันยังฟาวแล้วฟาวอันนั้นเนาะ
ข้าวแต่ง
แต่งเสร็จเมื่อคืนนี้คุณแม่ก็มาหาเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาคุณแม่อยู่ตรงนั้นเหรอ
อยู่แถวสุวรรณภูมิอะ
อื
ก็เลยแวะมาเล่นด้วย
มโอ้
ให้กันใส่ลูกไส้ล่ะว่าเป็นแดนเซอร์
ไม่ได้พ่อกันโดน
เออมีนักร้องไอ้ ตำนานคนอีสานมาสมัครอยู่ร้อยเอ็ดด้วยนะชื่อรัต
อารยาบอก อ้อมใจ
อารยา ผู้หญิงสวยๆหรอ
อารยาเหรอ อ้อมใจบอก
แฟนพี่เนอร์หรือเปล่า
ไม่รู้ อารยาบ่
เพื่อนหนูได้นั่น
สวยๆไหม หุ่นหุ่นหุ่นดีไหม
ถ้าชื่ออารยานะเพื่อนหนู แต่ก่อนร้องคู่กันตอน
จอยๆได้บ่ได้บ่ได้อ้วนบ่ได้อวบ
แม่นั่งซอยลงแล้ว
มาสมัครอยู่
คู่ขาสลับกันอ้อมใจ
ผิวเข้มๆหน่อยใช่ไหมผิวกลางๆสองสี
ไม่รู้ อาริยาใช่ไหมน่าจะชื่ออาริยานะมั้ง
อ้อมใจ
พิมพ์ไปเลยค่ะ นมใหญ่มาก
เออนะ
ก็เลยว่าอู้สงสัยซุ่มนี่สีน้ำลายไหลถ่ายแต่ว่าเพราะฉันเห็นรูปแล้วนะ สวยอยู่นะสวยอยู่
ไม่แต่ถ้าเป็นอันพี่อ้อมใจ
ไม่ไม่เขาเขาส่งเขาส่งคลิปมาเขาลำซิ่งได้ด้วยนะ
ลำซิ่งสตริงแล้วก็พวก entertain อะไรอย่างเงี้ยนางเอาเวที
ใช่ แกแกแกเอาคนอยู่ด้วย แกนาเทนคนอยู่ด้วย
เห็นนางลงล่าสุดนางร้องเพลงฮิโนกิฮิโนเกะอย่างนั้น ไปเบิ้งแม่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 คนเดียวกันบ่
เคยเห็นหน้าอยู่ใช่ไหม
เขาเปิดเฟซเมื่อกี้เขาเบิ้งในรถตู้อยู่ สวัสดีจ้า หาเน็ตบ่ ทีมงานบ่าวภูไทยมาถึงแล้ว มาหาเน็ตเดินล้อหาเน็ต
ได้แล้วครับ
เป็นอาชีพหลัก
คิดว่า อ่า น่าจะมันมีเราเจออยู่หั่นตัวหนึ่งครับ
อืม มาถึงยังเมื่อคืนมีงานอยู่ไส
มีคืนอยู่อ่าสารคามครับบ้านแพงครับ
อ๋อปิดวงพี่โจเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างสนุกสนานฝนตกบ่
สอดแจ้งตก แต่ว่ามันตกแบบ ตกประมาณหกทุ่มครับ
มานี่ไกลบ่นี่
สี่ชั่วโมงครับ
อืม พวกใครมาต้องคุยกับหาของชั่วโมงกับบ่ต่างกันหรอก
ครับเป็นจั่งใดครับ ได้นอนบ่ครับ ม่วนบ่ครับ
มวนมวนมาขึ้นคนหลายแห้งฝนตกคนยังหลายแบบคนห้าพันนะเมื่อคืน
ป๊าด
เออ โอเคสนุก
ผม ผม อู้ ผมน่าสิไป
เอ้ยมือแรกกับหลายกันล่ะฝนล่ะ นี่แหละพี่น้องก็สิอยู่แบบนี้ล่ะ ก็จะนอนกันแบบนี้ ใส่เบิ้งแม่แม่คนนี้ว่าเปิดเบิ้งในเฟียน่ะ เดี๋ยวเบิ้งกัน
ไปไหนมันคือว่าบ่แมนมันแต่ว่าบ่ได้เสื้ออะไรยากแต่ว่ามันว่าไปไหนมาสั่น
มันคนเดียวกันบ่ ใช่คนนี้ไหมวะ
บุรีรัมย์
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้อีกคนนึง
อยู่ตำนานบ่
แมนแต่เราคนอีสานเราเขามาเขามาใหม่หรือเปล่า กำลังตั้งเวทีขึ้นเครื่องเสียงโยลำโพงพี่น้องจ๋า โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวคุณพ่อ เอ่อ ไปเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตัวก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเครื่องเสียงก็คงจะ เซตไว้ไว้นี่พี่น้องเพราะว่าเขามาจากกรุงเทพเมื่อคืนนี้มาจากสมุทรปราการ เดินทางมาจากสมุทรปราการเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะ มาตั้งเวทีที่นี่แสงสีเสียงเราครบจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีครับ